สวัสดีครับนักเรียนกลับมาพบกันในคลิปที่สามนะครับผมของการเรียนการสอนปฏิบัติขลุ่ยเรคคอร์เดอร์เบื้องต้นนะครับผม วันนี้ครูจะมาพูดถึงเพลงที่เราจะต้องใช้เรียนใช้ปฏิบัติกันแล้วนะครับ เริ่มที่เพลงที่หนึ่งเลยนะครับผมเพลงนี้เนี่ยจะเป็นเพลงที่เป่าแนวเดียวไม่ประสานเสียงนะครับผมอ่ะมาดูกันทีละส่วนนะครับผม อ่า ในส่วนแรกนะครับผมอยากให้รู้ไว้ก่อนนะครับ ตัว C ตรงนี้เนี่ย ให้นักเรียนเข้าใจว่าเป็นจังหวะ สี่ สี่ หรือว่าห้องหนึ่งมีสี่จังหวะก่อนนะครับผม ให้นักเรียนทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับเวลาเป่าเราจะได้ทำความเข้าใจได้ตรงกันนะครับ แปลว่าในหนึ่งห้องเพลงเนี่ยเนี่ยนะครับเนี่ยในหนึ่งห้องอย่างเงี้ยนะครับ ที่มีเส้นกั้นห้องตรงสองข้างนี้นะครับ คือหนึ่งห้องอย่างนี้นะครับนี่ก็หนึ่งห้องนี่ก็หนึ่งห้องนะครับในหนึ่งห้องจะมีสี่จังหวะอย่างที่ครูได้เขียนเลขไว้ด้านล่างนะครับผม อ่าอ่าเราได้เรียนกันไปแล้วในคลิปที่สองนะครับว่าตัวดำมีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะนะครับผมในห้องแรกเรามาดูกันนะครับมีตัวดำสามตัวหนึ่ง สอง สามและตัวสุดท้ายนะครับผมมันไม่ใช่ตัวโน้ตแต่มันเป็นตัวหยุดนะครับ ซึ่งครูได้บอกไปแล้วว่าห้องหนึ่งมีสี่จังหวะแสดงว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นตัวหยุดหนึ่งจังหวะนะครับ ห้องที่สองก็เหมือนกัน แต่พอมาห้องที่สี่นะครับอยากให้สังเกตห้องที่สี่นิดหนึ่งนะครับ มีตัวดำแค่ตัวเดียวนะครับคือหนึ่งจังหวะ มันหายไปสามจังหวะ อ่าเรารู้แล้วว่าตัวนี้คือตัวหยุดหนึ่งจังหวะอ่านะครับรวมกันเป็นสองจังหวะ มันเหลืออีกสองจังหวะงั้นแสดงว่า ไอ้เจ้าตัวหยุดตัวนี้นะครับมีค่าเท่ากับสองจังหวะนะครับก็จะครบห้องพอดีนะครับผมทีนี้เรามาดูโน้ตโดยรวมกันนะครับของเพลงที่เราจะเรียนกันในเพลงแรกนะครับ Rhythm Study นะครับผม เป็นเพลงที่เอาไว้ฝึกเกี่ยวกับการอ่านโน้ตอ่านจังหวะได้อย่างดีนะครับผม อย่างสองห้องแรกนะครับผมจะเป็นโน้ตโดโดโดหยุด ที ที ทีพอห้องที่สามจะเป็นลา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 นะครับ เราก็อ่านโน้ตไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับค่อยๆฝึกค่อยๆปฏิบัติไปนะครับผมเดี๋ยวครูจะมาปฏิบัติให้ดูนะครับผมว่าเมื่อเป่าทั้งเพลงแล้วเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นยังไงนะครับมาดูกัน
ครับสำหรับโน้ตเพลง Rhythm Study นะครับผมถ้าเรียนสังเกตเนี่ยโน้ตส่วนใหญ่จะอยู่ที่มือซ้ายเป็นหลักเลยนะครับผมจะมีแต่มือซ้ายทั้งนั้นเลยแต่ว่ามือขวาเนี่ยเราจะไม่ปล่อยอยู่เฉยๆนะครับเราก็จะใช้มือประคองไว้อย่างนี้อยู่ตลอดทั้งเพลงนะครับผมอ่ะมาฟังปฏิบัติครับ เหมือนเดิมครับครูจะเคาะเท้าเป็นจังหวะไป หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าอย่าลืมไปฝึกปฏิบัติกันนะครับ ขอบคุณครับ